大家好กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนคำง่ายๆนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับการคมนาคมนะคะนั่นก็คือ交通工具交通工具เรามาดูตัวอักษรจีนกันค่ะ นี่เลย ปูนปูด交通工具交通交通是什么交通ก็คือการคมนาคมการไปมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ工具工具工具ก็คือเครื่องมือ พอรวมกันนะคะสองคำ交通工具交通工具ก็จะมีความหมายว่าเครื่องมือในการคมนาคมว่าแต่เครื่องมือในการคมนาคมเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ตอนนี้เราก็นึกๆก่อนนะอย่างเช่น มีรถเมล์รถแท็กซี่ BTS Subway รถไฟฟ้าใต้ดิน เอ๊ะคำเหล่านี้ภาษาจีนเรียกว่าอะไร มาดูกันมาดูคำแรกเลยนะคะ คือรถเมล์นะคะ รถเมล์เนี่ยภาษาจีนเราเรียกว่า公共汽车公共汽车公共就是สาธารณะนะคะ汽车就是รถยนต์เมื่อรวมกัน公共汽车公共汽车ก็คือรถเมล์นะคะ นอกจากคำว่า公共汽车ที่แปลว่ารถเมล์แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้คำนี้ได้ด้วยค่ะ公交车公交车มีความหมายเหมือนกันนั่นก็คือรถเมล์ค่ะคำว่าแท็กซี่นะคะ
ส่วน
ภาษาจีนเราเรียกว่า出租车出租车หรือเรียกอีกแบบหนึ่งได้ว่า的士的士เรามาดูความหมายทีละตัวกันนะคะชูแปลว่าออกจูแปลว่าเช่านะคะเชอแปลว่ารถ พอรวมกัน 3 คำนี้นะคะ ก็อ่านว่าชูจูเชอที่แปลว่ารถที่ออกให้เช่าก็คือรถอะไรเอ่ยแท็กซี่นั่นเองนะคะ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งอันนี้ฮ่องกงจะเรียกกันเยอะนะคะ คือตี้ชื่อตี้ชื่อคำนี้เหมือนภาษาอังกฤษก็คือแท็กซี่นั่นเองนะคะชูจูเชอตี้ชื่อ คราวนี้นะคะถ้าเราโดยสารด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็ใช้คำว่าตี้เถียตี้เถียตี้ตัวนี้นะคะมีความหมายแปลว่าพื้นนะคะเถียแปลว่าเหล็กนะคะ เหล็กที่แบบอยู่บนพื้นนะคะ ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดิน ภาษาจีนออกเสียงว่าไงเอ่ยตี้เถียตี้เถียคำต่อมานะคะ ถ้าเราไปรถไฟลอยฟ้านะคะ เป็น BTS เนี่ยก็ใช้คำว่าชิงกุยชิงกุยชิงก็เหมือนกับเบาๆใช่ไหมคะ ส่วนกุยก็คือแบบเป็นรางนะคะ รางเบาๆก็คือแบบเป็น รถไฟฟ้ารถไฟลอยฟ้านะคะชิงก๋วยชิงก๋วยถ้าคนไต้หวันเนี่ยก็จะเรียกพวก ชิงก๋วยว่าเป็นเจียยื่นเจียยื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะส่วนคำต่อไปนะคะถ้าแบบในเวลากระชั้นชิดไม่ทันแล้วนะคะต้องเร่งต้องบึ่นเลยนะคะบึ่นมอเตอร์ไซค์เลยนะคะก็ใช้คำว่า摩托车摩托车นะคะ摩托นี้มาจากแบบ摩托就是มอเตอร์นะคะมอเตอร์แล้วก็车就是รถนะคะก็คือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเอง摩托车摩托车คราวนี้เนี่ยถ้าแบบใน
ค่ะ
หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีรถสีแดงนะคะแล้วข้างหลังนั่งเป็น สองแถวนะคะคนจีนนะก็เรียกคำนี้ว่า双条车双条车ช่วงแถวฟังเสียงแล้วเหมือนก็คล้ายๆกับสองแถวเลยเนาะอันนี้จำง่ายนะช่วงแถวเชอช่วงก็คือคู่นะคะก็คือสองนั่นเองเป็นคู่เถียวแปลว่าอะไรก็คือเถียวแปลว่าเส้นหรือสายนั่นเองนะคะช่วงเถียวก็สองแถวสองเส้นเชอก็รถนะคะรถสองแถวบางครั้งเนี่ยนอกจากเรียกว่าช่วงแถวเชอแล้วก็อาจจะเรียกเป็นช่วงผายเชอผายผายตุ้ยเตอผายผายที่แปลว่าเป็นเข้าแถวนะคะคำนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันช่วงแถวเชอ摩托车รถมอเตอร์ไซค์รถสองแถวนะคะหลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเจียวทงกงชี่อุปกรณ์ในการคมนาคมไปแล้วนะคะเราก็มาลองใช้เข้ากับรูปประโยคกันดูดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็ต้องคิดตามไปด้วยนะคะเคสแล้วนะว่าจำได้กี่คำนะคะ เราสอนโครงสร้างประโยคก่อนนะคะ我每天做什么什么上班我每天坐上班我แปลว่าอะไรคะแปลว่าฉันนะสอนไปแล้วนะคะ我แปลว่าฉัน每天每天ก็คือทุกๆวันนะคะ坐坐ก็คือนั่งนะคะฉันทุกๆวันนั่งตรงนี้นะคะเราก็ใส่เจ้าทงกงชี่ลงไปอย่างเช่น BTS Taxi นะคะ上班上班ก็คือเข้างานนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพูดว่าทุกๆวันฉันนั่งหรือโดยสารอะไรไปทำงานนะคะ อันแรกเราใส่คำว่ารถเมล์ก่อนรถเมล์นึกซิรถเมล์คืออะไรรถเมล์คือ 公共汽车หรือ公交车ก็พูดว่า我每天坐公共汽车上班หรือ我每天坐公交车上班นะคะก็คือฉันเนี่ยทุกๆวันนั่งรถเมล์ไปทำงานคราวนี้ถ้าเรานั่งเป็นรถแท็กซี่รถแท็กซี่นึกซิคืออะไร รถแท็กซี่出租车出租车เราก็พูดว่า我每天坐出租车上班我每天坐出租车上班ฉันทุกๆวันนั่งรถแท็กซี่ไปทำงาน คราวนี้เอาเป็นนั่ง subway ละกันเนาะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปทำงานบ้างพูดว่ายังไงคะนึกก่อน subway 地铁地铁โอเค我每天坐地铁上班我每天坐地铁上班ฉันทุกวันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินไปทำงานนะคะคราวนี้นั่งเป็นอะไรดีเอ่ยนี่ดีกว่านั่งสองแถวแล้วกันสองแถวไปทำงานสองแถวเรียกว่าอะไรคะ双条车双条车โอเค我每天坐双条车上班我每天坐双条车上班คือฉันทุกวันนั่งรถสองแถวไปทำงานนะคะ คราวนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าที่ทำงานเนี่ยอยู่ไกลบ้านมากเลย ไม่ต้องนั่งอะไรเลย เดินไปโอเคงั้นก็คำว่าเดินเรียกว่าอะไรคะคำว่าเดินเรียกว่า走路走路走แปลว่าเดินนะคะลู่ก็คือถนนก็คือเดินตามถนนไปนั่นเองคราวนี้เราจะบอกว่าฉันทุกๆวันเดินไปทำงานนะคะ ตัดคำว่าจั่วทิ้งนะคะ ก็โจลู่ใส่ไปเลย ก็จะเป็น我每天走路上班我每天走路上班ก็คือฉันทุกวันเดินไปทำงานนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอสอนเกี่ยวกับ交通工具แค่นี้ก่อนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูในเว็บเพจของโรงเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำศัพท์พวก交通工具นะคะ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงก็พยายามฝึกฝนแต่งประโยคนะคะ แล้วก็ต้องกล้าพูดนะคะ กล้าที่จะใช้ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปของ Poppy นะคะ谢谢大家拜拜。